เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคโควิดนะครับ ซึ่งทำให้มีผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็ผู้ได้รับความเดือดร้อน จำนวนมากนะครับ ผมและคุณหมอรวงข้าว ซึ่งเป็นผู้บริหารของคลินิก Lovely Eye and Skin นะครับเราทั้งคู่ มีลูกที่ยังเล็กนะครับ ดังนั้นเราจึง อยากที่จะช่วยเหลือครอบครัวที่มีเด็กแรกเกิดหรือเด็กเล็กนะครับที่คุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวเนี่ย ติดเชื้อโควิดนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะประกอบกิจการ หรือทำมาหากินได้ตามปกตินะครับดังนั้นพวกเราจึงจัดตั้งโครงการภาพสะท้อนในตาที่ไม่อาจนิ่งดูดายนะครับแล้วก็ บริจาคเงินจำนวน1 ล้านบาท ผ่านทาง5มูลนิธินะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือเด็กๆและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจาก โรคโควิดในครั้งนี้ครับทั้ง5มูลนิธิที่เราจะบริจาคเงิน1 ล้านบาทนะครับก็จะมีมูลนิธิที่1นะครับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม มูลนิธิที่2คือมูลนิธิเด็กนะครับ3มูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน 4 มูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก 5 มูลนิธิบ้านนกขมิ้นซึ่งทางเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง5มูลนิธินี้นะครับที่จะช่วยเป็นสะพานบุญนะครับในการ ที่จะนำความช่วยเหลือไปสู่เด็กๆและครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อน ภายใต้ โครงการภาพสะท้อนในตาที่ไม่อาจนิ่งดูดายในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็สำหรับตัวหมอเองแล้วก็คุณก้องอะค่ะก็คือเข้าใจถึงความยากลำบากครอบครัวที่จะต้องเลี้ยงดูลูกเล็กเนาะเพราะเราก็ยังมีลูกเล็กๆอยู่นะคะโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่อาจจะทำให้หลายๆครอบครัวที่มีลูกเล็กเนี่ยได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ยากลำบากเป็นอย่างยิ่งค่ะก็เลย คาดหวังนะคะว่า โครงการภาพสะท้อนในตาที่ไม่อาจนิ่งดูดายของเราในครั้งนี้นะคะก็จะสามารถ ช่วยเหลือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็ปัญหาในครั้งนี้ไปด้วยดีค่ะ
ครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกคนที่ อยากจะช่วยเหลือเด็กๆนะครับและครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับบริจาคได้โดยตรง ในทั้ง5มูลนิธิที่ผมได้กล่าวนามมาเลยนะครับเพราะผมกับคุณหมอเนี่ยคิดว่าการให้นะครับแล้วก็การแบ่งปันเนี่ยจะทำให้สังคมเรามีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขที่มากขึ้นนะครับขอบคุณนะครับ